พาเพื่อนรู้ใจมาขับ ATV ในสวนมะพร้าวที่มีความยาวถึง 4 กิโลเมตร และยังมีกิจกรรม adventure มากมาย แถมยังมีที่พักที่เปิดประตูออกมาแล้วเจอสวนมะพร้าว กับที่นี่สวนลุงหมง นนทบุรี สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเย่เทปครับผมแล้วก็
เออ
แนะนำตัว introduce
Sihyun ครับ
ชียอนครับ วันนี้
อืม
ผมอยู่ที่สวนลุงหมงนะครับ วันนี้พาชียอนมาเที่ยว แล้วก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรม activity adventure เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น zipline มียิงปืนบีบีกัน แล้วก็มี ATV มี zipline ข้ามน้ำนะครับ zipline
น้ำอ่า zip line อ่า zip line ได้เออไปน้ำไปน้ำ
zipline zipline yes ไม่มี play zipline and you swim
ไป what
โอเค
No
ได้
me zip line <laughs> you swim
you swim โอเคได้
okay
โอเคซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในสวนลุงหมงหมดเลย แล้วก็วันนี้จะพาชิยอนมาครั้งแรกด้วย first time right zip line you first time you
zip line oh
have you ever play
when
zip line
I was kid I
or when you
have that experience
อ๋อโอเคเขาบอกว่าตอนเด็กๆเขาเคยเล่นอยู่นะครับผมโอเคงั้นเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเสื้อผ้าหน้าผมผมก็พร้อมแล้วดูชุดวันนี้ซะก่อน
but what
ดูชุดวันนี้ซะก่อน
okay
เห็นไหมพร้อมโอเคงั้นเดี๋ยวไปลุยกันครับเดี๋ยวไปดูว่ากิจกรรมแรกที่ผมจะพาชียอนไปเล่นน่ะคืออะไรครับผม
ไปกัน
ไปกัน มาครับ
นะฮะ
กิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกัน first activity ก็คือ อันนี้เลยเป็น station นี้สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งโอเค
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมยิงธนูค่ะ
ครับผมยิงให้ได้30คะแนน
นี่นะคะ ลูกธนู
สามอันสามไม้ใช่
สมัยอ่า just 10 10 10
สามไม้ เออใช่
<laughs> ไม่ได้
ยาก
ไม่ได้
ยากมากอ่ะคือตอนแรกผมคิดว่าถ้าแบบว่าเอาสัก8คะแนนเนาะ8
ไม่ได้
8 8ก็ยังโอเคอันนี้คือต้องเต็ม10 10 10ถูกไหมถึงจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่นั้นตัวหนึ่งเป็นกฎกติกาของที่นี่นะครับทุกคน
อุ้ย
โอ
10นะอ่ะ
้ โอ้
ว้าว
โอ้ โอ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
้
10นะครับผมพูดไปเล่นไป
อ่า
6 6 6 6โอเคอยู่จบครับอันนี้ก็คือไม่มีใครได้เกมนี้ยากมาก เดี๋ยวเราจะไป
ยังมาก ยังมากยังมากมาก
ยากมากยากมากเดี๋ยวเราจะไปยิงปืนต่อนะครับเป็น
ยังมังมากเออยังมังมาก
อย่างมากมาก ปืนเจลต่อนะครับทุกคนนี่
เออ army army
ไปพร้อมครับทุกคน อาวุธพร้อม safe พร้อม
이거 어떻게?
อาวุธพร้อมครับ แล้วก็หน้ากากพร้อม เกมนี้มันมีความอันตรายนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องสวมหน้ากากแบบนี้ด้วยนะครับผม อันนี้เขาก็พร้อมแล้ว
어, 오, 어,
โอเค
어허.
ยืนมีไปลุยครับ Let's go จบแล้ว
ลงมากลงมาก
เฮ้ย อันนี้ผมว่าสนุก
สนุกสนุก
สนุก อันนี้ผมว่ามันเหมาะกับ หลายๆคน มันเหมาะกับว่าแบบมันๆหน่อยเนาะแต่อาจจะมีความแบบเจ็บนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องใส่ safety มา ถ้าเป็นผู้หญิงมาเล่นก็อาจจะต้องหาพวกแจ็คเก็ตมากันผิวหน่อย เพราะว่ามัน
아프다. 아, 잽, 잽, 잽,
เจ็บเจ็บเจ็บ
잽, 잽, 찡.
ถ้าใกล้ๆอ่ะเจ็บ ถ้าใกล้ๆเจ็บก็จะมีความแบบคือกระสุนเขาอ่ะมันเป็นกระสุนเจลทุกคน แต่มันเอาจริงมันก็มีความ
개 아픈데?
เจ็บอยู่ประมาณนึงครับ มันก็ไม่ได้แบบว่าไม่เจ็บเลยอะไรเงี้ย แต่สนุก อันนี้สนุก สนุกเลย ต่อไปครับเป็น zipline ครับ zipline
10 나, 아, 집 라인.
Extreme โอเค เดี๋ยวไปดู zipline ครับโอเค
오케이.
นี่คือคนแรกครับ Are you ready?
Yeah.
One, two, three. พร้อมไหมครับ ครับ 1 2 อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นก็คือยิงปืน ยิงปืนบีบีกันนะครับ
BB gun.
บีบีกัน มาดูกันครับว่าเขาบอกว่าเขาเป็น professional ในการยิงปืน
<laughs> Negative, negative.
ดูว่าเขาจะแม่นจริงหรือเปล่า
ไม่กลับเป้าเดียวอย่างนั้นมันจะเสียเป้าเลยพี่
เป้าสอง
มันต้องเป้าเดียว
10, 10, 10, 10, 10, 10,
10 10 10
10, 10, 10, 10.
Show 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 me show me.
ไม่
No, no, no.
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีนี่
ไม่ดีไม่ดี
นี่ของเขาได้เท่านี้
ไม่ดี
ของผมก็โอเคอยู่นะถือว่าเขาเป้าเยอะ
Same.
กิจกรรมต่อไปของเราทั้งสองคนนะครับ ก็คือการ
ไปกัน
ขับ ATV ในสวนของลุงหมงนะครับ
ไปกัน
เป็นรูทเส้นทางที่เข้าในซอยนี้เหรอพี่ เอ้ยน่ารัก ระยะทางทั้งหมดนะครับ ไปกลับก็ประมาณ 4 กิโลถามว่าไกลไหมก็ไม่ได้ไกลมาก
ไปกัน
โอเคไหมครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน
Review
รีวิว
accommodation
ฮะ
or hotel
hotel
Hotel.
ห้องเป็นห้องแบบว่าเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็น
โอ้โอ้โอ้
type แบบ ห้องเล็กๆแบบนี้เลย นี่ นี่
บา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 
อุ้ยน่ารักนะ พูดไปเล่นไปน่ารักนะครับเนี่ย เป็นห้องเล็กๆนะครับ ที่มีเตียงนะครับผม แล้วก็ so tonight I'm booking for tonight
อือฮึ Very very clean.
อือฮึอันนี้คือห้องราคา 1,200 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ แถมได้บรรยากาศแบบว่า เห็นไหม อย่างนี้เลยอยู่กลางสวนแล้วก็มีความเป็น public ด้วยนะ เพราะว่ามีความเป็นแบบว่าส่วนตัวเพราะว่าห้องมันไม่ได้ติดกับใครเลยนะครับเนี่ยครับห้องมันก็จะห่างกันประมาณแบบ 5 เมตรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ติดกับใคร เหมาะสำหรับคู่รัก ผมว่าโอเคมากสำหรับใครที่แบบ
สบายสบาย
เป็นคู่เป็นฮันนีมูนหรือว่ามาเที่ยวพักร้อนต่างจังหวัดไม่ไกลจากกรุงเทพ
Art.
เสร็จจากตรงที่เป็น adventure นะครับกิจกรรมเมื่อกี้ผมเพิ่งไป ATV มา ตรงนี้นะครับก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นแบบใครที่มากันเป็นครอบครัวแบบฝั่งหนึ่งอยากเล่นแบบกิจกรรม adventure สนุกสนานใช้ energy เยอะๆนะครับ ก็แนะนำไป ATV ไป zipline ไปยิงปืนนะครับ แต่ถ้าสมมุติใครที่แบบชอบแบบงานศิลปะงานแบบสบายๆนั่งชิลๆวาดภาพระบายสีที่นี่มีบริการให้เหมือนกันนะครับ ที่นี่เขาชื่อว่าบ้านศิลปิน
บ้านฟิลิปปินส์
บ้านศิลปิน
บ้านฟิลิปปินส์
นี่มันจะมีอย่างนี้ให้เป็นแพ็กเกจที่ว่ามีทั้งสี
อุ้ย
นะครับ แล้วก็มีอันนี้ให้เลยนะครับ
Pony pony
โพนี่โพนี่
พีเท
อีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผมมองว่า ก็ยังเป็นกิจกรรมที่น่ารักในวันแบบวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าจริงๆวันหยุดแค่วันเดียวก็มาเที่ยวได้ นี่ยังแค่อยู่ในนครนนทบุรีอยู่เลยเนาะยังอยู่ในนนทบุรีนะทุกคนมันไม่ได้แบบไม่ได้ไกลมากนะครับ ยังไม่ได้แบบออกไปต่างจังหวัดนะครับ มาที่เดียวเราก็สามารถแบบ เที่ยว กินใช่ไหมมีอาหารมีเครื่องดื่มมีไอศครีมมี part ของที่เป็นแบบงานศิลปะแบบนี้ที่เขาระบายสีอยู่นะครับแล้วก็ใครที่แบบอ่ะอาจจะแบบไม่ชอบงานแบบงานศิลปะเท่าไหร่อาจเน้นแบบกิจกรรม adventure ผมเล่น zipline เล่น BB gun เป็นปืนเจลอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นจะมียิงธนูมีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกิจกรรมที่แบบโอเคสันทนาการสนุกสนานครอบครัวนะครับ สมมุติว่าใครมี plan ไม่ได้แค่เที่ยววันเดียวอาจคุณอาจจะมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมละวันอาทิตย์คุณไปที่นึงเนี่ยที่นี่ก็มีบริการห้องพักด้วยเหมือนกันนะครับเป็นห้องพักเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กมากแล้วก็สวย แล้วก็อยู่ในสวน แล้วก็สามารถตื่นมากินน้ำมะพร้าวหน้าบ้านเลยได้ไหม ได้ก็บอกให้พี่เขามาทำให้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับมีบริการที่แบบน่ารักมากๆนะครับใครแบบอยากมาเที่ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเพจจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมไปกินอะไรไปเที่ยวแบบบรรยากาศสบายๆ หรือมาระบายสีติดตามให้ดีนะครับ Joy's Day เดี๋ยวพาไปเที่ยวไปลุ้นกันว่าผมจะไปที่ไหนไปแล้วครับเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
好，拜拜。